จุดหน้ากระบะ จุดที่ มันจะขึ้นสะท้อนไปที่ ถึงฝ่าเท้า ด้านล่างฝ่าเท้าตึง หลังอันนี้ค่ะ มันเป็นจุดที่สามารถคลายได้ทั้งขา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoSabye นะคะ และในคลิปนี้เราก็อยู่กับพี่ณันนะคะ ซึ่งโบก็ได้ขออนุญาตพี่ณันกับลูกค้านะคะ เพื่อถ่ายทำคลิป เนื่องจากว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็มาให้พี่ณันเนี่ยแก้อาการให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะแก้อาการอะไรตรงไหนบ้างนะคะ ซึ่งในเคสนี้นะคะที่โบขออนุญาตถ่ายทำเนื่องจากเห็นว่าทางลูกค้าท่านนี้กับพี่ณันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันมากนะคะ ก็เลยขออนุญาตถ่ายทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นเคสที่แบบว่ามีอาการมาจริงๆนะคะ ก็จะได้ดูกันแบบเป็นเหตุการณ์จริงไปเลยนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาที่โบเป็นหุ่นเป็นแบบให้นวดนะคะ บางจุดเนี่ยโบก็ไม่ได้มีอาการเนาะ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะมองภาพไม่ออก หรือว่าอาจจะแบบบางทีโบอาจจะทนไม่ได้ในการที่ให้กดแต่ละจุดนะคะ ก็เลย ถือโอกาสตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบว่าเคสจริงๆเลยนะคะ ซึ่งโบก็ต้องขอขอบคุณทางพี่แบงค์มากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นแบบให้เราแล้วก็ให้โบได้ถ่ายทำคลิปนี้นะคะ
นวดกี่ชั่วโมงคะวันนี้
1 ชั่วโมงค่ะ
1 ชั่วโมง
แก้อาการ1 ชั่วโมง
เป็นการนวดแก้อาการวันนี้แก้อาการอะไรคะ
ขาค่ะ ขาปวดขา ขาเจ็บ <laughs> เจ็บในหัวเข่า เข่าตึง อันนี้เป็นการยืดขา เพื่อ กดเส้นขาด้านในนะคะ เพื่อให้ขาได้รับการยืด
ยืดขาจาก 90 องศาแล้วนะคะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ 90 องศาแล้ว
อุ้มตอนนี้กี่โมง5 โมง
11
จะเอา2 ชั่วโมง
เปลี่ยนใจ
นาน เอา2 ชั่วโมงก็ได้
นวดไปนิดนึงแล้วเปลี่ยนเป็น2 ชั่วโมง
มันจะไม่หายไง
มีการเพิ่มชั่วโมงกลางคันนะคะ
แล้วค่ะ
ไม่ กลัวไม่หายไง มันตึงมาก
ดีนะคะเปลี่ยนใจไวบางคนแบบนวดครบชั่วโมงแล้วขอเปลี่ยน ขอเป็นสอง
ตึงทั้งสองข้างอะค่ะ
ก็ทำงานมาเนาะ
ตึงทั้งสองข้าง
ชาวสวนเนาะมันก็ตึงธรรมดาแหละ ไม่งั้นจะมาหาหมอนวดเหรอคะ โอ้ยเบาๆอาจารย์ เจ็บอ่ะ เบาๆค่ะ
เบาแล้วค่ะ ตึงมากค่ะ
อาจารย์ค่อยๆค่อยๆผ่อนคลายเขาสิ
เขาถ่ายคลิปอยู่
ได้เลย
ช่วยกันหน่อยสิอย่าว่ากันสิ ต้องไปตัดออก
รู้สึกยังไงพูดมาได้เลยค่ะ
เถียงกันทุกวันอะ เถียงกันทุกวันพอปวดก็มาหากัน
อืม
ไอ้อุ้มมันทำให้มันไม่ลงอ่ะ มันไม่หายมัน แรงไม่ค่อยมี
ตัวน้อยนะ
นั่นแหละอาจารย์เจ็บตรงขาแล้วเนี่ยเออน่ะ โอ้
เนี่ยเขาเรียกจุดหน้ากระบะ
อ่า จุดหน้ากระบาด
ค่ะ
เป็นจุดสำคัญที่ต้องนวดใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นจุดที่ มันจะขึ้นสะท้อนไปที่ ถึงฝ่าเท้า ด้านล่างฝ่าเท้าตึง
อืม
หลังอย่างนี้ค่ะ มันเป็นจุดที่เขาเรียกจุดหน้ากระบะถ้ากดตรงนี้แล้วมันก็จะ สามารถคลายได้ทั้งขา
อืม
อันนี้เขาตึงทั้ง3เส้นเลย เส้น ขาด้านนอกแนว
มี3 แนวเนาะ
3 แนวอันนี้ที่นวดอยู่แนวที่1
แนวที่1
ค่ะ
แนวที่1ก็คือชิดกระดูก
ใช่ค่ะ นะคะนะ เราสามารถใช้การรีดช่วยได้ นะคะ เทคนิคการรีดช่วยได้ ลักษณะของเส้นเขาที่ตึงมันจะเป็นก้อนๆ
เหมือนจะแบบว่าบวมบวม
ใช่ค่ะอันนี้คือแนวที่2
แนวที่2ก็ขยับลงมา
ค่ะ หนึ่งช่วง
1ช่วงนิ้ว
นิ้วค่ะ
1ข้อนิ้ว
หนึ่งข้อนิ้วโป้งวัดก็เป็นแนวที่2อันนี้แนวที่3แล้วก็จับอย่างนี้เลย
แนวที่3ก็
เต็มฝ่ามือเต็ม
เต็ม ฝ่ามือเราแล้วนิ้วโป้งมันก็จะอยู่ช่วงแนวที่ 3พอดี
ค่ะ ค่ะ ก็ช่วงปลายๆใกล้ๆข้อเท้าเนี่ย มันจะรั้งมันจะตึง ในตะตุ่ม
รอบๆตะตุ่ม
ใช่ค่ะ เราก็จะรีดได้ ขาด้านบน
เส้นมันตึง
เดี๋ยวจะตามมาทำไมล่ะ
มันเจ็บอ่ะ
ไม่ใช่ขาเนี้ยจะตามมาทำไมไม่เกี่ยวกับเจ็บเลยนะ
เป็นไงบ้างคะอดทนอยู่
<laughs> พอเลื่อนขาเนี่ย
ไม่มันตึงมากแล้วมันเจ็บค่ะ
อดทนอยู่ อืม
นวด มันก็ดีอยู่ดีนะ
ดีแต่ต้องอดทนนิดนึง
นวดประจำกับอาจารย์
นวดกันทีก็ร้องกันที
ให้เหยียบเลยนะ ไม่ใช่นวดอย่างเดียวนะให้เหยียบเลยนะ
โดนเหยียบด้วย
ถ้าไม่เหยียบมันไม่หายอ่ะ
วันนี้ก็มีไหมคะโดนไหมคะจัดเหยียบ
โดน
ต้องโดน
เออเป็นป้านเลยนะอาจารย์ เจ็บไหมล่ะ
เป็นก้อน
อันนี้คือเปิดประตูลม
เปิดประตูลม อันนี้เราผ่อนคลายขา ข้างซ้ายไปข้างหนึ่งนะ
เป็นการผ่อนคลายนวดผ่อนคลายนะคะ
คะ อันนี้ขาข้างขวาที่เขาเจ็บนะคะเราก็จะผ่อนคลายเหมือนข้างซ้ายก่อน
ก็จะเริ่มด้วยการกดที่ฝ่าเท้า
ฝ่าเท้าเหมือนกันค่ะ แนวฝ่าเท้า ข้างนี้จะมีอาการขาตึงแล้วก็ปวดเข่า ปวดขาด้านข้าง นี่การนวดแบบรีดเส้นนะคะ เส้นมันจะเป็นตึง เป็นก้อนๆเป็นลูกๆถ้าใช้วิธีรีดอย่างนี้มันจะสามารถให้ ก้อนของมันค่อยๆเล็กลง
อืม
เพราะว่าบางทีนวด กดอย่างเดียวมัน ไม่ออก
อ๋อ
ใช้ยา
ต้องรีดไล่ด้วย
รีดไล่เหมือนไล่ลมในเส้นนะคะ
ค่ะ
นี้เราจะเน้นขาข้างที่เจ็บข้างขวา เป็นหลัก เนี่ย
ตรงเข่านี่มีจุดไหนที่จะต้องเน้น
ก็จะมีรอบหัวเข่านะคะแต่อันนี้จะเป็นเส้น ด้านในขาด้านในที่มันจะมาลงเข้าไปในเข่า
อืม
ตรงจุดนี้มักจะเจ็บค่ะ
คนไข้ของเรานอนนิ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
เจ็บ
เจ็บนิด
เราจะใช้ยาวน
อันนี้เป็นเคสการรักษาจริงนะคะ
ค่ะ <laughs> นะคะเราก็จะวนรอบหัวเข่า ก็วนกลับ
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะขออนุญาตตัดจบเป็น EP 1 ไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ที่ 2 นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โบในการทำคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาโบลงคลิปใหม่ตอนต่อไปนะคะ ก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่นันแล้วก็เพื่อนๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ